ดังเลยนะครับสงสารมันทำไมลูกเพราะว่าถนนมันโดนล้อทุกวันเลยนะครับครูคะถ้ากอบเส็จผมสามารถเล่นกีตาร์ได้ไหมครับได้สิคะถ้าสอบเสร็จหนเล่นได้เลยลูกจริงเหรอคะ อ๋คะครับมะม่วงค่ะกลัไปครับครูก็พอตัวนะจะหลอกไม่ะด้เราจะมาสอบก่อนเรียนกันนะคะแต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะเพราว่าสอบอันนี้ไม่มีผลต่อเกรดนักเรียนค่ะอะทได้เลย